เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ก็มาต่อกันนะสำหรับซีรีส์บากิของเราครับ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วเลยนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ตายด้วยความรัก ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการเอ่ยถึง เหตุการณ์ในเมื่อช่วง ห้า ปีที่แล้วนะครับสำหรับในโลกของบากินะก็คือตอน ห้า ปีที่แล้วเนี่ยบากิกับยูจิโร่นะครับก็ได้สู้กันนะครับ แล้วก็ได้มีผู้หญิงเข้ามาคั่นโฆษณานะครับ นั่นก็คือเอมิหรือว่าแม่บังเกิดเกล้าของบากินั่นเองนะครับ เข้ามาขวางการต่อสู้นะครับ ก็เลยทำให้ยูจิโร่เนี่ยแสดงความรักนะครับต่อแม่ของบากิด้วยการกอดไปทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ากอดแรงไปหน่อยนะครับ จนแม่ของบากิเนี่ยตายนะครับ แต่ว่าบากิเนี่ยยังไม่รู้ซึ้งถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของแม่ตัวเองนะครับ ว่าที่แม่เขาทำไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะอะไรกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับ นั่นก็คือเจตนาของเอมี่นั่นเองครับ โดยเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นนะครับ ตรงที่ว่าในซอกมุมตึกซอกมุมตึกหนึ่งนะครับ ตอนที่อันธพาลเนี่ยกำลังหาเรื่องบากินะครับ แต่ว่าคุณคุริยางาวะเนี่ยมาห้ามไว้นะครับ ก็ไม่เชิงว่าห้ามหรอก แต่ว่ามาตะโกนนะครับ รังแกคนที่อ่อนแอกว่าไม่ได้นะ พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยก็คือพ่อบ้านของเอมินะครับ หรือว่าก็เป็นคนรับใช้ของบากิอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งบากิเนี่ยก็จะเป็นคุณหนูนะครับสำหรับในสายตาของสุภาพบุรุษท่านนี้นะครับ และเขาก็บอกกับกุ้ยอันธพาลข้างถนนพวกนั้นนะครับ ว่าจงนึกขอบคุณฉันซะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกนายน่วมแน่ เพราะที่อยู่ตรงหน้าพวกนายนั่นก็คือบากิพระเอกของเรื่องนี้ยังไงเล่า แล้วพวกกุ้ยนั้นก็ได้เดินไปนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกนายได้บาดเจ็บแน่ คุณคุริยะอาวะเนี่ยก็ได้นั่งคุยกับบากินะครับ ประเด็นเรื่องการทะเลาะกันของบากิกับยูจิโร่นี่แหละ นี่มันก็ห้าปีผ่านมาแล้วนะ ยังจะสู้กันอยู่อีกเหรอ ซึ่งบากิในตอนนี้เนี่ยก็คลางแคลงใจนะครับสำหรับประเด็นที่แม่ของเขาเนี่ยยอมตาย เพื่อบากิในตอนนั้นนะครับ เมื่อเหตุการณ์ในห้าปีที่แล้ว บากิเนี่ยคิดว่านั่นน่ะเป็น จุดประสงค์นะครับของแม่ของเขานะครับที่จะตาย แต่ว่า พอมาคิดดูดีๆเนี่ยคุณคุริงาวะนะครับ หรือว่าสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ย เขาบอกว่า คิดว่านั่นเป็นเจตนารมณ์ของเอมี่จริงๆเหรอ ทั้งที่ที่คุณเนี่ยเก่งขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าเหตุผลที่บากิเนี่ยต้องเก่งขึ้นขนาดนี้เนี่ยนั่นก็เพื่อ แก้แค้นให้แม่ของตัวเองนั่นเอง แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ย แม่ของบากิเนี่ยวิ่งเข้าไปเลยนะ แต่ยูจิโร่เนี่ยก็แสดงความรักต่อหน้าของบากิ แต่ว่ากอดแรงไปหน่อยนะครับ แม่ของบากิเนี่ยก็เลยตาย ความปรารถนาอันร้อนแรงของ เอมิในฐานะแม่เนี่ยก็ได้สมหวังในชั่วพริบตานะครับ นั่นก็คือตายเพื่อลูกนั่นเอง แต่ว่าคุณคุริงาวะนะครับ ก็เลยถามบากิอีกครั้งว่าคุณแน่ใจอย่างนั้นแล้วเหรอครับ ว่าสิ่งที่เอมี่ทำเนี่ยแค่อยากจะตายเพื่อคุณ เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอแน่ใจแล้วเหรอ แม่ของคุณได้รับการตอบสนองในฐานะผู้หญิงแล้ว แต่ว่าเจตนาจริงๆของเอมี่เนี่ยก็คืออยากจะให้บากิเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับคือไม่ใช่ว่า ให้บากิเนี่ยไปสู้กับยูจิโร่นะครับแต่ว่าให้ใช้ชีวิตของตัวเองให้คุ้มที่สุดนะครับมันเป็นชีวิตของตัวคุณบากิเองนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือชีวิตของตัวเอง ซึ่งบากิก็รู้ดีนะครับ ซึ่งคุณคุริยาวะเนี่ยก็เป็นห่วงบากิอย่างใจจริงนะครับซึ่งการกระทำที่บากิทำมาทั้งห้าปีเนี่ย สำหรับเอมี่เนี่ยก็คงคิดว่าน่าจะทำได้ดีแล้วล่ะนะครับสำหรับบากิ ส่วนในทางของยูจิโร่นี่ก็คงชมว่านั่นล่ะคือสายเลือดของฮันมะ แต่นั่นมันก็ผิดนะครับคุณบากิ ชีวิตของคุณเนี่ยสรุปแล้วมันอยู่ที่ไหนกันแน่คุณดุริยะเอ่ยปากถามบากินะครับซึ่งถ้าย้อนไปในตอนห้าปีที่แล้วนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย มาตรงที่ยูจิโร่ต่อยออกมาใส่บากิเนี่ย ความสู้ไม่ได้เนี่ยมันได้ซึมเข้าไปในกระดูกของบากิเลยนะในตอนนั้น แล้วเอมี่แม่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย ก็ไปจันหน้ากับคนที่เก่งที่สุดบนปฐพีนะครับ เอมี่เนี่ยก็ได้ต่อยเข้าไป ใส่ยูจิโร่แล้วก็ตะโกนบอกว่าฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เองซึ่งเจตนาในตอนนั้นเนี่ยบากิก็รู้ดีนะครับความหมายนั้นที่ประกาศต่อสู้กับ Hanma Yujiro ยังไงล่ะครับยอมแลกเปลี่ยนกับร่างกายของตัวเองเพื่อจะช่วยชีวิตของบากิ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคำพูดนั้นที่เอมี่พูดขึ้นมานะครับแล้วน้ำตาของบากิเนี่ยก็ไหลพรากออกมา บากิเนี่ยยอมแลกชีวิตที่เหลืออยู่นะครับกับคำพูดนั้นเพราะคำพูดนั้นนะครับบากิเนี่ยจึงมีชีวิตอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ ก็มีแค่คำพูดนั้นเท่านั้นแล้วคราวนี้เนี่ยบากิก็จะเดินหน้าเต็มที่ครับ มุ่งสู่โชคชะตาของตัวเองที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อที่จะโค่นพ่อของตัวเองมันนั่นเป็นคำตอบที่มีให้กับความอ่อนโยนของแม่ของเขานั่นก็คือเอมี่นั่นเองนะฮะ จบ ในบากิตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่การแก้แค้นนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำครับเพื่อที่จะโค่นพ่อของตัวเองลงให้ได้ก็มาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ